สวัสดีครับทุกท่านนะครับ วันนี้ก็เป็นอีกหนึ่งวันดีๆนะครับ ที่ผมนะครับและชาวอุบลราชธานีและประชาชนนะครับ ใกล้เคียงนะครับ ได้เดินทางเข้ามากราบสักการะ พระบรมสารีริกธาตุพระอรหันตธาตุของพระสารีบุตร และพระโมคคัลลานะ ซึ่งประชาชนนับแสนได้เดินทางมายังวัดมหาวนาราม ซึ่งเป็นที่ประดิษฐานชั่วคราวของพระบรมสารีริกธาตุในการนี้ผมเลยเก็บภาพบรรยากาศมาให้ทุกท่านได้ชมกันนะครับอ่าและหลังจากที่เราเดินทางเข้ามาในวัดนะครับ ก็จะมีจุดบริการดอกไม้ธูปเทียนนะครับฟรีนะครับสำหรับทุกท่านที่เข้ามากราบไหว้สักการะ ตอนนี้ผมและทุกท่านนะครับ ก็กำลังรับดอกไม้และก็ธูปเทียน เพื่อจะเข้าไปต่อคิวนะครับ เพื่อจะเข้าไปยังจุดที่ให้สักการะบูชา จะมีดอกไม้หลายชนิดนะครับ รวมถึงดอกบัวด้วยอ่าผมก็เลยเลือกดอกนี้นะครับ ดอกบัวก็มีนะครับสำหรับใครที่ต้องการดอกบัว หลังจากนั้นเราก็เดินทางไปยังจุดที่จะรับของพระราชทานนะครับ ซึ่งจะเป็นกระดาษประมาณนี้ เนื้อความข้างในก็จะเป็นหลักปฏิบัติต่างๆนะครับ เพื่อให้พ้นทุกข์แบบวิธีการระลึกพระรัตนตรัยในขณะเดินจงกรมอะไรประมาณนี้นะครับ ซึ่งตอนนี้ประชาชนนะครับก็ได้แห่แหนกันเข้ามาหลายพื้นที่นะครับ จนแบบภายในวัดนี้แน่นมากเลยนะครับ ตอนนี้ผมก็มาต่อคิวเพื่อจะเข้าไปสักการะนะครับอ่าและเมื่อเช้านี้นะครับก็ได้มีพิธีตักบาตรสงฆ์นะครับจำนวน เจ็ดสิบสาม รูป เวลา ศูนย์เก้าศูนย์ศูนย์ ถึง ยี่สิบนาฬิกาก็จะเปิดให้ประชาชนเข้าสักการะนะครับ ซึ่งจังหวัดอุบลราชธานีของเรานะครับ ก็จะเปิดให้ทุกท่านเข้ามากราบไหว้สักการะพระบรมสารีริกธาตุนะครับ ตั้งแต่วันที่ สิบเอ็ด ถึงวันที่ สิบสาม นะครับ เวลาตั้งแต่ ศูนย์เก้าศูนย์ศูนย์ จนถึง สองทุ่มเลยนะครับ และตอนนี้ผมก็อยู่ตรงหน้าอุโบสถนะครับ ซึ่งเป็นที่ประดิษฐานชั่วคราวของพระบรมสารีริกธาตุและเป็นที่ประดิษฐานของพระเจ้าใหญ่อินแปงนะครับ ที่ชาวจังหวัดอุบลราชธานีได้เคารพนับถือ และตอนนี้นะครับผมก็ได้ถ่ายภาพบรรยากาศนะครับ ตรงที่ประดิษฐานของพระบรมสารีริกธาตุให้ทุกท่านได้ชมกันนะครับ ก็จะอยู่ตรงขวามือของเรานะครับ ผมก็พยายามแพนกล้องไปให้ทุกท่านได้เห็นกันนะครับ นี่นะครับเห็นไหมครับอยู่ตรง ตรงตรงกลางเลยนะครับ ระหว่างพระเจ้าใหญ่อินแปลงเลย ในการนี้นะครับผมก็ขอเชิญชวนทุกท่านนะครับ ที่อยู่ใกล้นะครับ จังหวัดอุบลราชธานี หรืออยู่ต่างจังหวัดนะครับ ที่สามารถเดินทางมาได้นะครับ ก็เข้ามากราบไหว้สักการะกันได้นะครับ ที่จังหวัดอุบลราชธานีนะครับ ที่วัดมหาวนารามนะครับ หรือวัดป่าใหญ่ภายในงานนะครับ ก็จะมีเจ้าหน้าที่นะครับ คอยอำนวยความสะดวกให้แก่ประชาชนที่เดินเข้ามานะครับ เป็นพยาบาลนะครับ ทหารตำรวจนะครับ และจิตอาสาต่างๆนะครับ คอยอำนวยความสะดวกให้กับประชาชนที่เดินทางมายังวัดนะครับ ก็จะเห็นว่าผมนะครับ ก็พยายามเดินถ่ายนะครับ เก็บภาพบรรยากาศต่างๆ ไว้ให้ทุกท่านได้ชมกันนะครับ ภายในวัดเนาะ หลังจากจุดที่เราเดินผ่านมานะครับ ก็จะมีมอนิเตอร์ขนาดใหญ่นะครับ เป็นภาพฉายนะครับ เป็นวิดีโอนะครับ ให้ทุกท่านได้ชมกันใกล้ๆนะครับ ก็จะพยายามถ่ายให้ดูกันนะครับ ชัดๆหน่อยนะครับ พยายามเดินเข้าไปใกล้ๆนะครับ ให้หลายท่านได้เห็นกันนะ หลังจากนั้นนะครับผมก็เดินมายังจุดนิทรรศการนะครับ ซึ่งจะมีบทต่างๆนะครับเป็นประวัติต่างๆนะครับ ให้ทุกท่านได้ชมกันนะครับ นี่ก็จะมีบทสวดหรือประวัติความเป็นมาต่างๆ และก็จะมีวีดิทัศน์นะครับเล่าความเป็นมาต่างๆนะครับสำหรับทุกท่าน หรือใครที่สะดวกในการนั่งรับชมนะครับ ก็นั่งรับชมได้ อีกจุดหนึ่งนะครับก็จะเป็นวิดีโอเป็นภาพ สาม ดี นะครับ เห็นบอกว่าให้เราชมกันนะครับ ซึ่งมีคนต่อแถวต่อคิวกันยาวมากนะครับ ผมก็ไม่ได้เข้าไปดูนะครับ ผมก็ยืนถ่ายตรงนี้นะครับวิดีโอให้ทุกท่านได้ดูกันนะครับ หลังจากนั้นนะครับผมก็เดินเข้ากลับไปในงานนะครับ เพื่อที่จะถ่ายภาพบรรยากาศเก็บภาพบรรยากาศไว้เยอะๆนะครับ ให้ทุกท่านได้ดูกันเนาะเผื่อใครไม่ได้มานะครับ บ้านอยู่ไกลประมาณนี้เนาะก็จะเก็บดูจากของจ่าโอเล่ได้นะครับ จะถ่ายทอดให้ดูทุกท่านดูเลยและสำหรับผู้สูงอายุนะครับที่ไม่ถนัดเดินเท่าไหร่นะครับ เราก็จะมีน้องทหารนะครับในการบริการใช้รถเข็นนะครับ เพื่อไปยังจุดต่างๆ หรือไม่ก็พาไปกลับไปยังรถนะครับ นี่ก็จะเป็น กลุ่มทหารของพวกเรานะครับที่มาครั้งนี้นะครับ ประชาชนจะบอกเลยว่าเยอะมากครับ นับแสนๆคนเลยทีเดียว นอกจากนี้แล้วครับเราก็มีจุดบริการประชาชนนะครับ เป็นจุดพักคอยที่จะเข้าสักการะนะครับ ทั้งหมด สาม จุดนะครับ ก็จะมีตรงที่วัดป่าน้อยนะครับ วัดแจ้งแล้วก็หน้าสถานีตำรวจนะครับ จังหวัดอุบลราชธานีเนาะอ่าและหากใครอยู่ใกล้จุดไหนนะครับ ก็สามารถไปยังจุดพักคอยของเราได้เลยนะครับ ซึ่งจะมีพยาบาลทหารจิตอาสาต่างๆนะครับ คอยให้บริการอยู่อยู่ตรงนั้นนะครับ และสำหรับใครที่เดินทางเข้ามาสักการะกราบไหว้นะครับ พระบรมสารีริกธาตุนะครับ ก็เดินทางมาเลยนะครับ จะเปิดให้กราบไหว้สักการะถึงวันที่ สิบสาม มีนาคมนี้นะครับ และในวันที่ สิบสี่ มีนา สองห้าหกเจ็ด นี้นะครับ เวลา ศูนย์หกศูนย์ศูนย์ ก็จะอัญเชิญพระบรมสารีริกธาตุและพระอรหันตธาตุนะครับ จากจังหวัดอุบลราชธานีเคลื่อนจากวัดมหาวนารามนะครับ ไปยังกองบิน ยี่สิบเอ็ด เพื่อส่งไปยังจังหวัดกระบี่เพื่อให้ประชาชนในพื้นที่และจังหวัดใกล้เคียงนะครับ ได้กราบไหว้สักการะในครั้งนี้ จะเห็นว่านะครับประชาชนจังหวัดอุบลราชธานีและจังหวัดใกล้เคียงนะครับ ก็มาอย่างแน่นหนาเลยนะครับ รวมถึงคนเฒ่าคนแก่นะครับ เด็กเล็กก็มากันนะครับ ตอนนี้ผมก็ได้ถ่ายภาพบรรยากาศไปเรื่อยๆนะครับ เพื่อจะเก็บไว้นะครับ ให้ทุกท่านได้ดูกัน และเดินมาก็มาเห็นกลุ่มนี้ครับ เป็นกลุ่มของพี่น้องเราเองนะครับ ก็ได้มาพร้อมกันนะครับ มาด้วยกันนั่นแหละครับ และตอนนี้นะครับเราก็ใช้เวลาอยู่ที่นี่ประมาณ สองชั่วโมงแล้วนะครับ ซึ่งเราก็ได้เวลาที่จะเดินทางกลับแล้วนะครับ ก็เป็นครั้งหนึ่งในชีวิตนะครับ ที่เราได้เดินทางมากราบไหว้สักการะนะครับ พระบรมสารีริกธาตุนะครับ และพระอรหันตธาตุนะครับ ในครั้งนี้ซึ่งได้สร้างความปลื้มปิตินะครับ ให้แก่ผมนะครับ และประชาชนที่เข้ามากราบไหว้สักการะในครั้งนี้มากมายเลยนะครับก็ขอขอบคุณนะครับ ทุกส่วนฝ่ายนะครับ รวมถึงพยาบาลทหารตำรวจต่างๆนะครับ รวมถึงจิตอาสาของเราด้วยเนาะ ที่คอยอำนวยความสะดวกนะครับ และก็ให้บริการประชาชนต่างๆนะครับ ขอบคุณมากนะครับ หลังจากเดินออกมาทางประตูเรียบร้อยแล้วนะครับ ก็จะมีให้เสี่ยงดวงนะครับ ก็จะเป็นลอตเตอรี่นะครับ หลายเจ้ามากเลยนะครับ ตอนนี้มายืน อ่าให้สำหรับใครที่ชอบเสี่ยงดวงนะครับ นี่อยู่ข้างหลังก็เป็นน้องๆนะครับ ก็เดินมาด้วยกันนะครับ ตอนนี้อ้าวมาถึงแล้วก็เป็นช่างภาพอัตโนมัติเลยครับ ก็ประชาชนก็ให้น้องๆน้องเคก็ได้อ่าถ่ายภาพนะครับ บันทึกภาพบรรยากาศให้กับประชาชนที่เดินทางมายังวัดมหาวนารามนะครับ เพื่อที่จะเข้ากราบไหว้สักการะพระบรมสารีริกธาตุก่อนกลับนะครับ ผมก็มาเจอเพื่อนหมอนะครับที่เรียนมาด้วยกันนะครับ เขาบอกว่าเขามาอำนวยความสะดวกตั้งแต่เมื่อวานแล้วนะครับ <laughs> ผมก็เออเออเออดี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 อ่าและหลังจากนี้นะครับก็ขอลาทุกท่านไปก่อนนะครับ พบกันใหม่ในคลิปหน้านะครับสำหรับวันนี้กราบสวัสดีครับ